ท่าที่หนึ่งนะครับ การขับรถเดินหน้าและหยุดรถเทียบทางเท้า วิธีปฏิบัตินะครับ ขับรถมาหยุดก่อนถึงป้ายหยุดประมาณ สิบห้า เมตร ซึ่งเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ เรามาหยุดที่จุดเริ่มต้นก่อน นะครับ พร้อมแล้วเราก็เคลื่อนรถช้าๆอย่างต่อเนื่อง ปรับแนวรถ ให้ขนานกับขอบทางด้านซ้าย และให้ล้อด้านซ้ายห่างขอบทางได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตร และระวังอย่าให้ เบียดหรือปีนขอบทางด้านซ้ายนะครับ ประคองรถไปหยุดรถให้กันชนหน้ารถหยุดไม่เกินป้ายหยุดนะครับ และอยู่ในระหว่าง หนึ่ง เมตร จากจุดหยุดที่กำหนดนะครับ อันนี้คือวิธีปฏิบัติ ต่อไป จะเป็นหลักเกณฑ์และวิธีการวัดผล ข้อที่หนึ่ง ขับรถเดินหน้าไปจนถึงจุดทดสอบอย่างต่อเนื่อง โดยให้หยุดรถได้เพียงครั้งเดียวนะฮะ ณ จุดที่กำหนดเท่านั้น ข้อที่สอง ด้านซ้ายของรถต้องขนานขอบทางและห่างจากขอบทางไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ข้อที่สาม ส่วนที่อยู่ด้านหน้าสุดของรถต้องไม่ล้ำเกินจุดหยุด และต้องห่างจากจุดหยุดรถนั้นไม่เกิน หนึ่ง เมตรนะครับ ข้อที่สี่ ต้องไม่ขับรถปีนทางเท้าหรือขอบทาง ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ต้องไม่ดับ เกณฑ์การตัดสินนะฮะ เวลาครูฝึกไป สอบภาคปฏิบัตินะฮะ การเดินหน้าและหยุดรถเทียบทางเท้า ข้อที่หนึ่ง กันชนหน้าหยุดในจุดที่กำหนด ก็คือในระยะ หนึ่ง เมตรนะฮะ ข้อสอง เครื่องยนต์ต้องไม่ดับ อันนี้กรณีเกียร์ธรรมดานะครับ ข้อสาม การให้สัญญาณไฟนะฮะ ต้องให้สัญญาณไฟทั้งเข้าเทียบ เมื่อเทียบเสร็จก็ต้องให้สัญญาณไฟออกด้วยนะครับ ข้อสี่ ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะฮะ ข้อห้า ห่างจากขอบทางได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า เซน ข้อหก หยุดรถระหว่างทางแล้วเคลื่อนตัวใหม่เนี่ยไม่ได้นะฮะ ข้อเจ็ด ล้อหน้าต้องไม่ชนหรือเบียดฟุตบาทนะครับ เจ็ดหัวข้อนี้ถ้าผิดอันนี้คือได้ศูนย์เลยก็คือตกเลย ข้อหนึ่งไม่ได้นะฮะ ในเจ็ดหัวข้อนี้นะฮะ ซึ่งเป็นหัวข้อบังคับ หัวข้อบังคับนะครับ ข้อแปด ตัวรถต้องขนานนะครับ ตัวรถต้องขนานขอบทางนะครับ ซึ่งจะมีคะแนนให้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กรรมการจะดูจากความชิดและขนาน ถ้าห่างทุก ห้า เซนจะตัด หนึ่ง คะแนนนะครับ ขอบทางมัน ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า จะตัด หนึ่ง คะแนนทุก ห้า เซนติเมตรนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้คือเกณฑ์การตัดสินเวลาครูฝึกมาสอบ ถ้าการเดินหน้าและหยุดรถเทียบทางเท้านะครับ จะ ได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ ครูฝึก อยู่ที่ครูฝึกแต่ละคนว่าจะทำได้คะแนนมากน้อยขนาดไหนนะครับ